สบายดีพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วกับพี่กับน้อง คือเก่าพี่น้อง นึ่งเห็ดพี่น้อง เห็ดเผิ้งมื้อนี้ กับ มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันมา โอ้ย เบิ่งซิมก่อนเด้อพี่น้อง แซ่บอยู่บ่ ก้อยแจ่วอันใส่บักนาวส้มๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้อง มาพี่น้องมา เห็ดเผิ้งพี่น้อง คือดอกใหญ่แท้ ข้าวสวยพี่น้อง นึ่งเห็ดเผิ้งพี่น้องเอ้ย จะแม่นคัก ขามันพี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้กินพี่น้อง มันหากะออกพี่น้อง เห็ดออกใหม่ อยู่ตารางเถียงคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย อากาศดีนะมื้อนี้ บ่ฮ้อน ข้าวเหนียวพี่น้อง กำลังหิวข้าวพอดีพี่น้องเอ้ย เข้าป่าไปเก็บเห็ด แข้งมันพี่น้อง หวานพี่น้อง ก้อยแจ่วบักนาวส้มมันเข้ากันคักพี่น้องเอ้ย ยามไฮ่ยามนาพี่น้อง หากินแบบธรรมชาติ หน้าฝนมันสิมีเห็ดออกหลายพี่น้องเอ้ย
อ้าว แม่ ไปขูดหยัง มาแต่ไสน่ะ
โอ้ย อิ่มพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ตัว คักอีหลีพี่น้อง กินบ่หมดซ้ำ ยังบักหลายๆ นึงพุ้น โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วพี่น้อง ไผมักคลิปนี้ก็กดไลค์ ถูกใจกดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ไปเด้อพี่น้อง บาดนี้สบายดีพี่น้อง